สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวพุ้นนะ ผักชีโพดโพ บ้านข่อยบ่อึด <laughs> พี่น้องค่ะ มาจ้า มาจ้า มาซอยนะคะ ตอนเนื้อหมูพี่น้องค่ะ ไปค้นได้ลูกชิ้น <laughs> เอาไว้ดีหลายอยู่ในในพี่น้อง มาจ้า เล่ก่อน เล่คนเล่ อร่อย อร่อยพี่น้องค่ะ โหระพาเก็บมาเมื่อวาน เหี่ยวตอกซอกอยู่